เอาโจทย์ของเราเนี่ยมาแล้วก็มาที่นี่นะคะ บอกว่าคุณต้องการอะไร ที่นี่จัดสรรให้ได้ครบเลย คือมันเห็นรถครั้งแรกมันตัดสินใจได้เลยมัน
ใช่
first eye first love อะ
อาเลิศมากเลย
เมื่อก่อนการที่จะสัมผัสรถมือสองในคุณภาพดีๆเนี่ยมันหายากนะ เลือกซื้อรถให้แบบว่ามีคุณภาพและในราคาที่ดี คุณภาพเกินราคา มันต้องช่วงนี้เท่านั้นลองนะคะ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้รับส่งมอบรถ Porsche คันนี้
ปลื้มมากถูกใจมากๆเลยเนาะ
อาแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่ Car Butler คะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ Butler นี่คือดูแลแบบว่าชั้นเลิศเลยประทับใจนะตั้งแต่เข้ามาเลยคือ1เซลล์สวย
โอ๊ยขอบคุณค่ะ
<laughs> แต่ที่สำคัญคือน้องเขาใส่ใจในเรื่องของการบริการ สอบถามอะไรคือแบบว่าพยายามที่จะแบบว่าหา support ข้อมูลเพื่อตอบโจทย์ตอบคำถามข้อสงสัยของเราหมดเลย
<chuckles> อา
อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ turn รถเก่าของเรา Benz SLK 200 นะคะคือผู้บริหารน่ะ
อา อา
ขับรถไปตีราคาไปดูรถเราถึงหน้าบ้าน คือแบบว่าเป็นการบริการที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
อันนี้คือคุณแม่ประทับใจนะ แล้วที่สำคัญคือแบบว่าก่อนที่จะไปดูรถเนี่ยเราส่งข้อมูลรถเรามาให้ใช่ไหมคะเขาก็ตีราคาให้เราคร่าวๆ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่พอไปถึงนะ ไม่กดราคาเราเลยคือแบบว่าบอกราคาไหนคือราคานั้นเลย
อา
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ประทับใจ สุดยอดเลยบริการเลิศเลิศเลิศ
งั้นหนูขอ3คำให้กับ Car Butler หน่อยคุณแม่
1นะคะ บริการ 2คุณภาพ
อา
แล้วก็3คือแบบว่าใส่ใจ
ค่ะ อาขอบคุณมากค่ะคุณแม่ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Porsche นะคะไม่ต้องเสียใจเลย Car Butler นะคะยังมีอีกหลายคันเลย ถ้าสนใจนะคะก็สามารถ inbox ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย